เฮงทั่วหน้า ค้าขายกำไรเลิศ เฮงก่อเกิดการใด ได้ล้นเหลือ เฮงชั่วลูกชั่วหลาน วงวานเครือ เฮงทุกเมื่อปรารถนาคว้ามาครอง
อุ้ยพ่อแบงค์แตะได้เลยเนี่ยพ่อแบงค์จับหัวปลาเลย
ระวังนิ้วพ่อระวังนิ้ว
เอ้ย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 
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับเป็นวันเกิดของพ่อแบงค์พ่อแบงค์ก็เลยจะมาทำบุญที่วัดท่าการ้องนี่เลย มีนกกาตัวใหญ่ด้วยที่วัดท่าการ้องอาจจะมีนกกาตัวใหญ่มากไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรให้พวกเราทำบุญมั่งปะ นี่นี่นี่ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะเด็กๆไม่ต้องกลัวนะเพราะนี่คือหุ่น หุ่นเขาเรียกว่า ทำบุญ ทำบุญอะไรอ่ะ เขาเขียนว่ารวยที่ดิน น้องบิงน้องบิงเคยเคยหยอดยังไปทำบุญค่าน้ำค่าไฟดีกว่า อ่ะทำบุญค่าน้ำค่าไฟ อันนี้คือน้าผีนะใครเคยเจอน้าผีมั่ง น้าผี ตอนเด็กๆน้องบิงเครื่องไบค์เคยดูไหม
เอ้ยไว้ใส่เก่ง
ใบใส่ได้เก่งๆอ่า เราเจอหุ่นอีกแล้วถ้าเราเดินผ่านอ่ะ หุ่นก็จะร้อง จะพูดออกมาลองไหม
จริงเหรอ
ยิ่ง อ้าวหุ่นนี้ไม่พูดอ่ะสงสัยจะเสีย
อ่ะ
นี่มันมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้ สงสัยจะปิดไว้นะหุ่นนี้เลยไม่ขยับเดี๋ยวเราดูหุ่นอื่นดิจะขยับ
พ่อแบงค์อุตส่าห์โฆษณาไว้ เฮ้ย ทำบุญให้สัตว์ด้วย ให้เป็ด
ดูสิน้องไบร์ทที่วัดท่าการ้องอ่ะจะมีรูปปั้นรูปกาเยอะมากเลยเห็นไหม นู่นก็มีใช่ พ่อแบงค์เจอหุ่นอีกแล้วเดี๋ยวลองไปดูกันว่าหุ่นจะขยับได้อีกหรือเปล่า ไป เฮ้ยไม่ขยับอ่ะ
ขอเชิญทำบุญบริจาคผ้าขาวห่อศพเพื่อสะเดาะเคราะห์ต่ออายุให้กับตัวเอง
อันนี้ บริจาคผ้าขาวห่อศพ
ทำบุญซื้ออิฐกระเบื้องให้แก่วัดเพื่อสาธารณประโยชน์เป็นบุญใหญ่ตามจิตศรัทธา
อ่ะบาย
ทำบุญร่วมซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละหนึ่งบาท
ตรงไหน
ทำบุญซื้อข้าวสาร
หยอดตรงไหนไม่เก็บเนี่ย
ตาราง
ถวายพระ
นี่ตรงนี้
วาละหนึ่งบาท
ภิกษุสามเณรทำบุญซื้อน้ำดื่มถวายพระภิกษุสามเณรเป็นทานบารมี
เอ้ย
ทางนี้ได้เลยนะครับ
เออบิงตกใจเลยเมื่อกี้
บริจาคผ้าขาว
อ๋อพอหยอดอันนี้แล้ว
เพื่อสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
พอหยอดอันนี้แล้วเจ้าวัวจะขยับ
ทำบุญซื้ออิฐกระเบื้องให้แก่วัดเพื่อสาธารณประโยชน์เป็นบุญใหญ่ตามจิตศรัทธาทำบุญร่วมซื้อที่ดินถวายวัดตารางวาละหนึ่งบาททำบุญซื้อข้าวสารถวายพระภิกษุสามเณรทำบุญซื้อน้ำดื่มถวายพระภิกษุ
มาพ่อหยอดไอ้บิงหยอดเลยลูก มาพ่ออุ้ม หนูกลัวไหม บิงไบเราเจอช้าง ถ้าเราหยอดเหรียญนะช้างจะขยับ
ไหนดูซิจะอวยพรว่าอะไรอันเนี้ย
บายเดี๋ยวเราลองหยอดเหรียญกัน
อ่ะบิงหยอด
ขอพรสี่ประการบันดาลสุข
อืม
โชคลาภชุกทุกสถาน
มีโชคลาภ
การเสมอ ให้สำลิดดังต้องการทายพบเจอ
เออ
โชคดีเสมอ
มีโชคดีด้วย
ยืนยงคงนิรันดร์ขอพรประเสริฐ
สาธุ
ศักดิ์สิทธิ์
ยังไม่จบเลยพ่อไปเหรอ
ยังไม่จบเลย ยาวมาก
ทั้งลาภยศเงินทองกองมากมาย ล้อมรอบกายแต่สิ่งดีมิ่งมงคล
เฮ้ยมีเงินทองด้วย อ๋อบิงจะเอากระต่าย อ่ะ
กระต่ายของปวดที่ใบเลย
ลองลองทำบุญกระต่ายมั่ง
อะไรนะ เฮงทั่วหน้าค้าขายกำไรเลิศ เฮงก่อเกิดการใด ได้ล้นเหลือ เฮงชั่วลูกชั่วหลาน วงวานเครือ เฮงทุกเมื่อปรารถนาคว้ามาครอง เฮงต้นปีดีดักรักร้อยล้านเฮงทั้งบ้านอาศัยใจผุดผ่อง เฮงเรื่องคู่ชีวิตลิขิตปองเฮงเงินทองเครื่องเพชรเจ็ดนำเรือ
จะจบแล้ว
ทำไมมันขยับนิ้วด้วย
จบแล้ว
ทำไมมันต้องขยับ
ไม่รู้นี้มันกระดิกได้ โอเคนะครับ จุดต่อไปที่เราจะทำบุญกันก็คือ เราจะลอยกระทงกัน ลอยกระทงเนี่ยเขาก็คล้ายๆกับว่าเราลอยทุกข์ลอยโศก ลอยโรคลอยภัยลอยออกไปจากตัวเรา เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า นี่ที่เขาบอกไว้ก็คืออย่างนี้
นี่
แม่กิฟเขาบอกว่าไงมั่ง
วิธีการทำบุญก็ให้ตัดเล็บตัดผมใส่ลงไปในกระทงแล้วก็ใส่ปัจจัยเกินอายุตัวท่านเองจำนวนหนึ่งบาทอย่างเช่นพ่อแบงค์ตอนนี้อายุสามสิบสามแล้วก็ต้องใส่สามสิบสี่บาท เสร็จแล้วก็ให้กล่าวคาถาบูชาขอพรได้หนึ่งข้อเสร็จแล้วก็ลอยเลย
ใส่เลยลูก แล้วก็ใส่เล็บใส่ผมลงไป
ไม่ออก
<laughs> ให้ไบร์ทลอยก่อน
แล้วก็จุดได้นะจุดแล้วก็ลอยได้
ใช่ เดี๋ยวไปลอยตรงนู้นนี่มาจุดจุดนี้ก่อน ตอนนี้ไบร์ทอายุสี่ขวบพ่อแบงค์ก็เลยใส่ไปห้าบาท นี่
ห้าขวบแล้วไม่ใช่เหรอ
ห้าขวบยัง
ห้าขวบปีนี้ไงก็ใส่หก
ห้าขวบแล้วก็ใส่ใส่หกบาท ใส่อีกบาทหนึ่งนี่ ป้ายลอยเลยลูกแล้วมีอ่างด้วย
แล้วของบินล่ะ
ต้องไป
พอช่วยอธิษฐานก่อน
อธิษฐานแล้วก็ ขอพรให้ใครก็ได้ให้พ่อหรือให้ตัวเองก็ได้
ขอให้พ่อแบงค์อยู่กับไบร์ทไปนานๆ
อ่ะลอยเลย
พ่อแบงค์แข็งแรง ไปเดี๋ยวเราเดี๋ยวกระทงก็ไป
ไปแล้วกระทงใบลอยแล้ว
พ่อพ่อพ่อ
ตอนนี้มันกว้าง
โอเค
ไปแล้ว
สามกระทงเลย
กระทงใบไปแล้ว
กระทงใบไปแล้วกระทงหนู
ไปกระทงบิงมั้ง
กระทงหนู ไปดูดิกระทงบินน่ะ
บิงเอากระทงไหน
ดูซิเอากระทงอันไหน
กระทงอันนี้
บิงเอาดอกไม้สีสีชมพูไหม
นี่ไง
ของบิงอ่ะอายุ
ปีนี้สี่
สี่ขวบพ่อแบงค์จะต้องใส่ตังค์ห้าบาท
โหมันเกิดบิงแล้วเหรอ
อย่าง นับเป็นปีเอาก็ได้
หนึ่ง สองสาม สี่ ห้าโอเค แล้วก็เอาผมบิงใส่ไป เดี๋ยวก่อนนะ นี่ผมบิง
อืม
ผมบิงใส่ข้างๆเดี๋ยวมันโดนไฟ โอเคแล้วเราก็
ดึงเลยเหรอ
ไม่ต้องกลัวหรอกไฟไม่ถึง
ติดแล้วไปไปลอยเลยลูก อธิบายช่วยช่วยน้องด้วยนะ
ระวังตก
เออค่อยๆถือลูก พ่อช่วย เดี๋ยวพ่ออุ้มบิงเอง
อ่ะไบร์ทหลบก่อนไบร์ทหลบ
ไปหลบไปหลบ
เดี๋ยวโดนเดี๋ยวเดี๋ยวน้องโดนเออ
อึ๊บ
เฮ้ยกระทงไม้
กระทงไบร์ทมาแล้วกระทงบิงตามไปเลยนะ
กระทงบิงตามไปแล้ว ขอให้น้องบิงอ่ะเจอแต่ความสุข แล้วก็เรียนเก่งๆ
ขอให้บิงไม่ร้องไห
ข้อให้บิงไม่งอแงตอนกลางคืนโอเคไหม
เย้ ไป
ไปแล้ว
กระทงบิงจะมาแล้ว
เฮ้ยเราไปดูกระทงบิงอยู่ตรงนี้
ดูซิมายัง
นี่ไงกระทงบิงลอยมาตรงนี้
อันนี้กระทงไบร์ท
อันที่อันนี้กระทงไบร์ทใช่ไหม
กระทงบิงสีชมพู
นี่กระทงบิงก็มา
อ๋อกระทงใบ โอ้โหน้ำน้ำน้ำตื้นมากอ่ะ
กระทงบิงลองจับได้ด้วยเฮ้ย
แม่น้ำ
เอ้ย
จับได้
ตื้น
ระวังความ
จับได้
แม่น้ำตื้นมากอ่ะน้ำก็ใสด้วย
น้ำใสใช่
ไป
ไป
ไปดูจุดต่อไป เดี๋ยวต่อไปเรา เราไปพักกันตรงนู้นก่อนนะเราไปพักก่อนตรงที่เขามีให้อาหารปลาด้วยปะ ไปพักริมน้ำที่นี่มีแม่น้ำด้วยนะ
เฮ้ย
ใช่
อังใบไปพักริมแม่น้ำ
ไป
เออต้องระวังค่อยๆเดิน น้องบิงน้องไบร์ท ตรงนั้นน่ะจำได้ไหมที่เรามานั่งเล่นกันน่ะไปดูกัน
ทำไมตกอ่ะ
ไปให้อาหารปลากัน
ไปให้อาหารปลากัน
ตรงนี้ปลาเยอะลูก
แกะไม่ได้
ไปเดินลงไป
ว้าว
ว้าวปลาเยอะมาก ดูสิดูสิ
โอ้โหมีปลาตัวใหญ่ด้วย
บิงกดเฮ้ยบิงหยอดเหรียญ เฮ้ยมันจะออกมาเองอ่ะบิง อุ้ยออกมาแล้ว เยอะมากๆเลยอ่ะบิง
พอแล้ว
เอาให้เต็มไปเลย
ทำไมมันไม่ มันยังไม่พอ
มันต้องเต็มเลยไงโหมันเริ่มเต็มแล้วอ่ะบิง เต็มแล้วหยิบมา
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะเยอะ ไปบิงเรามาให้ตรงนี้
โอ้ยเป็นแบบนี้ ไปวางไปวาง
เดี๋ยวแม่ถือให้
แม่กิฟถือให้
เอาเดินก่อนสิ เดินลงไปเราต้องเดินลงไปตรงนี้ โอ้โห ปลาเยอะมากเลย
ใช่ตรงนี้ปลาเยอะนะ
ว้าว
อ่ะบิงตาก
โอ้โหโอ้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 โหเยอะมาก โอ้โหปลามันกระโดดเลยอะบิง
โอ้ย กระเด็นเลย
โอ้โหน้ำกระเด็นเลยบิง โอ้
ให้ไปเลย เราต้องกระโดดอย่างนี้แหละ
โอเคครับวันนี้วันเกิดพ่อแบงค์พ่อแบงค์จะทำบุญให้อาหารปลาซะหน่อยเดี๋ยวพ่อแบงค์จะเอาอันนี้ลงไปถึงปากปลาเลย ให้ที่ปากปลาเลย เร็วเอ้ามัมมัมโอ้ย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 นั่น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 
เฮ้ยเฮ้ย พ่อแบงค์นิ้วพ่อแบงค์เอานิ้วขึ้นมา นิ้วขาดหรือเปล่า
เฮ้ย นิ้วนิ้วก็หายไปแล้ว
ไม่ใช่
โอ้ยโอ้ย
ทำอย่างนี้ดิทำอย่างนี้ดิ พ่อแบงค์ไหนเอานิ้วขึ้นมาดิ
โอ้ยนิ้วหายสองนิ้วเลย
เฮ้ย ไม่เนียนเลย โอ้โห ดูคนนี้สิ ให้อาหารไม่สนใจใครเลย
โอ้คนนี้ให้อาหารเก่งนะ
หันหน้ามาสิ
ดูดิดูดิ
เปียกหมดแล้วมา โอ้โห ดูหน้าบิงสิ บิง โอ้โห พ่อแบงค์
ไหนดูหน้าบิงหน่อย
พาลูกมาอาบน้ำหรือไง
โอ้โหไม่เป็นไร บิงเดี๋ยวพ่อให้ให้มั่งนะมาพ่อขอตักทีนึงวันนี้วันเกิดพ่อแบงค์ พ่อให้แบบเยอะเลย
พ่อแบงค์ให้ใกล้มันก็กระเด็นนะ
บิงมา
โอ้โห
ปลามันกระดีดน้ำมาโดนหนูเลย โหแม่เกฟดูดิมันมีปลาตัวใหญ่ เขาเรียกว่าปลาสวาย แล้วก็มีปลาตัวเล็กด้วยปลาหางแดง
ตัวเล็กอ่ะ น่าน่ะปลาตัวเล็กลอยขึ้นมาเลยอ่ะ
ปลาตัวเล็กคือปลาสีส้ม
ใช่ปลาหางส้มเดี๋ยวพ่อจะให้ไกลๆมั่งนะเบง
โอ้เยอะมากปลาเยอะมาก
โอ้มาแต่ไกลเลยอ่ะ เอาตาบิงมั่ง
ๆแล้วถ้า โหปลาหางแดงเยอะมากตรงเนี้ย ไม่รู้น้องๆเห็นหรือเปล่าเยอะมากๆมากที่สุด โห พ่อแบงค์ถ้าเราตกลงไปอ่ะ
โอ้
เราไม่จมหรอก
เพราะว่าเราจะยืนอยู่บนตัวปลาได้เลยเพราะว่าปลามันเยอะจริงๆมีทั้งปลาสวายปลาหางแดง
<laughs> เยอะมาก
อยู่ไกลๆตรงนู้นก็มีน่ะไม่เจ๊
ใช่เยอะสุดๆเพราะว่าเป็นเขตอภัยทานเนาะเขาไม่ให้จับ
ใช่ถ้ามีปลาแถวๆนี้เขาห้ามห้ามจับสัตว์สัตว์
แล้วถ้าเราอยู่บ้านตรงข้ามเราจับได้ไหมเราไม่ได้แบบ
จับได้
อภิบายลอง
เลี้ยงตักเพลินเลยนะ
โอเคใส่เลย เลี้ยงระวังกระเด็นนะ ระวังปลาดีดนะ
ดูดิดูปลาตอนปลามันบีดมันบีดมันเบียดกันน่ะพอมันเบียดกันมันขึ้นมาเลยอ่ะ
เออแล้วมันก็ลอยขึ้นมาเลยพอแบงค์ระวังนิ้วขาด
ปลากุ้ง ที่พี่กิ๊ฟเคยบอกว่าเรียกปลากุ้งไว้เห็นหนวดปลาแม่
นี่นี่น้องไบร์ทเดี๋ยวพ่อแบงค์อ่ะจะเอามือไปลูบหัวปลาให้ดูปลาสวายอ่ะเราสามารถลูบหัวได้คอยดูนะ
แบงค์ไปเอา ไปนะไปให้แล้วเหรอ
อุ้ยพ่อแบงค์แตะได้เลยเนี่ยพ่อแบงค์จับหัวปลาเลย
ระวังนิ้วพ่อระวังนิ้ว
เอ้ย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 
เฮ้ย
นิ้วหาย
นะ
นิ้วกลางหายไปเลยเจ็บปะไบร์ท
เฮ้ย ไปพ่อแบงค์นิ้วหายอ้าวไบร์ทไม่มองเลย
ไบร์ทไม่สนใจเลย
ไบร์ทไบร์ทเสียใจไปแล้วไบร์ทกลัวพ่อแบงค์นิ้วหายอ่ะ
นี่นิ้วหายไปคอยดูนะ
ตันอ้าว
อ้าวนิ้วอยู่นี่เฮ้อ
ไปดีกว่า
ไปดีกว่า ขี้เกียจแล้ว เด็กๆเด็กๆระวังหมานะที่นี่มีหมาด้วย เห็นไหม หมาเยอะเลย ดูดิ ลูกหมาเยอะมาก มีรองเท้ายักษ์ด้วยนะ นี่ รองเท้ายักษ์ <laughs> เคยเห็นไหมเนี่ย
แสดงว่ายักษ์เคยมาทำบุญแล้วถอดรองเท้าลืมไว้เหรอ
ใช่ ยักษ์หรือว่ายักษ์อยู่ข้างใน ไปดูเปล่า ต่อต่อต่อ วันนี้เป็นวันเกิดพ่อแบงค์ ขอให้ พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดปีตลอดไปด้วยเทินสาธุ ครับ
The cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone. Hi ho the dairy-o, the cheese stands alone.